สวัสดีครับ เจอผมเคโต้ Bigbike Story อีกแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องวันนี้จากที่คอมเมนต์หลายๆท่าน บอกว่าพี่ครับ น้องครับเมื่อไหร่จะใส่ท่อ วันนี้ผมนัดไว้ครับวันเสาร์นี้ที่ว่าผมจะใส่ท่อ นี่ครับ ผมใส่มาแล้วใส่มาเมื่อเช้าสดๆร้อนๆตอนนี้ฝนก็ตกด้วย นี่ครับ ตัวนี้เป็นท่อของตรงรุ่น Z900 นะครับ เพราะว่า ZX25 ยังไม่มีท่อ โอ้รถกัน ตัว ZX25 ยังไม่มีท่อนะครับ ผมก็เลยเอา Z900 มาใส่ ตัวนี้ของ Z900 เขาจะเป็นตัวแบบไม่ตัด cat นะแต่ผมก็มาต่อ cat เอาตรงนี้ ผมตัด cat ผมใส่แบบตัด cat เดิมออกแล้วก็ต่อตรงนี้เพิ่ม แล้วก็รัดเข็มขัดตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น3นิ้ว
จานจอมันมืด
ขนาดโต3นิ้ว มีไส้รีด2นิ้วอยู่ข้างใน ไม่ได้โล่งนะครับ มีไส้รีดอยู่ครับ ตัวนี้ก็เป็นกระบอก ตรงนี้เป็นกระบอกคาร์บอนนะครับ มาดูในครับ ดูในขนาด2นิ้วใยแก้วหนาๆครับ ข้างในมีตะแกรงเล็กกันใยแก้วด้วย นี่ ปากตัวนี้เหมือนจะเป็นเหมือนทรง SC นะครับ โอเค มาฟังเสียงกันเลยดีกว่าฟังรอบเดินเบาก่อนครับ เดินเบานุ่มๆเสียงเดินเบานุ่มๆ เป็นไงบ้างครับ ท่อลั่นแจมสวัสดีครับ